มาต่อข้อที่8กันเลยครับข้อที่8นะ ข้อที่8โอ้ข้อนี้มีทริคนะครับ z1 เท่ากับ3 cos 170บวก i sin 170มันบอกว่า z2 เป็น z2 เท่ากับ2 cos 70มันเขียนในรูปซิสนะครับ2 cos 70แต่อันนี้เป็นลบอันนี้ไม่ได้อยู่ในรูปซิสอันนี้อยู่ในรูปซิสนะครับอันนี้ไม่ใช่ i sin 70อันนี้ระวังมันเป็นเครื่องหมายลบ นะครับแต่มันได้หา z 1บวก z 2อันนี้มันมีวิธีหา2แบบ r อันนี้ สูตรมันไม่มีนะครับเป็นเท่าไหร่แต่ครูว่ามันคืออย่างนี้ จำเลยนะครับมันคือ ลองยกกำลังสองดูยกกำลังสองแล้วถอดรูทดูถูกไหม ความจริงมันคือตัวนี้แหละถูกไหมครับ ถูกไหมมันเป็นบวกนะแล้วก็เป็นขนาดเป็นบวกแล้วก็อันนี้จำได้ไหมมันเป็น z 1 f z 1กำลัง2บวก z 1 z 2บวก z 1 z 2สลับบาร์กัน บวก f z 2กำลัง2ถอดรูท ใช่หรือไม่ z 1เป็นเท่าไหร่ครับ z 1ขนาด z 1นี่คือ r มันคือขนาดนะตัวนี้คือ r นะ r ซิใช่ไหมอันนี้คือ r ก็คือเท่ากับ z 1ขนาด z 1อันนี้คือ r 2อันนี้ r 1อันนี้ r 2นะครับ เรียกว่า f z 2ก็ย่อมได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะใช่เลยใช่ไหมตัวนี้เป็น9 3กำลัง2เป็น9เห็นไหมบวกตัวนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวเขาไปหาทีหลังมาเติมแล้วกันเดี๋ยวจะไปหามาเติมนะ2ตัวนี้ เนี่ย แล้วก็ บวกตัวหลังนี่เป็นเท่าไหร่ เป็น4นี้ก็ได้นี่คือวิธีตรงๆของมันนะที่ช่วยได้ เอามาดู z1 มาหา z1 บาร์ก่อน z1 บาร์ก็คือ3 cos 170เขียนให้ดูก่อนลบ i sin นี้ก็ได้170ถ้าคล่องนะ z2 บาร์ก็ต้องเป็น2 cos 70แล้วก็เปลี่ยนเฉยๆเนี่ยใช่ไหม เห็นไหมกลายเป็นซิสเลยอันนี้กลายเป็นซิสแทน โอเคครับแต่ตรงนี้นะครับครูจะต้องปรับใหม่อ่ะ z 1บาร์คูณ z 2 z 1บาร์คูณ z 2นี้คูณนี่คู่ทะแยงกันเนี่ยนี่คู่นี้นะคู่ทะแยงเนี่ย คูณกันดิ คูณกันมันต้องปรับเป็นซีที่หมดก่อน นะครับครูจะเปลี่ยนนี่เป็นลบเดี๋ยวนะ z 1บาร์เขียนใหม่เดี๋ยวจะงงนะครับ เปลี่ยนนี้เป็นลบ170ทันไหมไม่งงนะ cos ลบลบหายมันต้องเป็น cos ลบ170อันนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหม cos ลบลบหายก็เหมือนเดิม อันนี้ก็ i sin ลบ170ถ้าคนคล่องครูจะเขียนว่า cis เขียน cis ลบ170ได้ไหมได้ ไม่งงนะครับเขียน cis ลบ170ก็ได้นะหรือครูจะย่อเขียนอย่างนี้ก็ได้จะได้ไม่งง บางคนมองไม่คล่องนะครับเอางี้ได้นะถูกนะอย่างนี้อย่างนี้ได้หมด3ตัวนี้เท่ากันหมดนี่3ตัวนี้ดูให้เป็นนะ นี่3ตัวนี้เหมือนกันหมด ตัวนี้ด้วยนี่ z2 นี่ไหนก็เขียนหมดเลยตัวนี้ครูปรับเป็น cis z2 ปรับเป็น cis เป็นเท่าไหร่2 cis ย่อๆเลยนะใส่ลบเข้ามาลบ70เลย ทันไหมนี่เวลาทำมันคล่องแล้วเนี่ยเห็นไหม z1 bar z2 z1 bar z2 อ่ะดูดีนะ z1 bar z2 ตัวนี้ เป็น6ใช่ไหมจับบวกกันใช่ไหม cis เท่าไหร่ ลบ240เขียนดี2 4เลข4ไม่สวยอ่ะ นี่เห็นไหมเนี่ยเป็นเลขอะไรครับ ลบ100อ่ะถ้าไปดู มุมตรีโกณนะดูเขียนตรงนี้ดีกว่า ตีกลับไปลบ170เอ้ยลบ210ตกคนละนี้ใช่ไหม80นี่ ตกตรงนี้อ่ะ ใช่ไหมตกมุม120นะเนี่ย ตีกลับมานี่ กลายเป็นมุม120เลยกลายเป็น60 quadrant ที่2อ่ะ เหมือนกับมุม60อ่ะตระกูล60ไม่ใช่มุม60ตระกูล60แต่เป็น quadrant ที่2ไม่งงนะอันนี้คือ ลบ120นะเป็นตัวนี้นะรูปนี้นะ ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ6นะ cos เท่าไหร่เนี่ย cos 60ก็1ส่วน2 cos ลบ1ส่วน2นี่ quadrant ที่2มันอยู่ quadrant ที่2นะลบบวกใช่ไหม ลบแล้วก็บวก root 3ส่วน 2i อันนี้เป็นลบนะครับนี่เห็นไหม คูณเข้าไปเป็นลบ3บวก3 root 3i ก็ได้นี่ แต่จะมีวิธีง่ายกว่านี้นะเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะอีกตัวหนึ่ง z1 z2 bar คูณกันตัวไหนครับ z1 นี่อยู่นี่ cis เท่าไหร่170เนี่ย กับ z2 bar ตัวนี้นะคูณกันเนี่ย นี่6 2 3เป็น6 cis เท่าไหร่ครับ240อันนี้ quadrant 3เลย quadrant 3เลยองศาเขียนองศาสวยๆเข้านะ ก็เป็น6 quadrant ที่3ตรงไหนครับ ตระกูล60ไปแล้ว นี่ quadrant ที่3ตระกูล60ใช่ไหม เลขเดียวกันเลยนะครับแต่เป็นลบทั้งคู่ควอดแรนต์ที่3เป็นลบทั้งคู่นะครับ ดูให้ทันนะ ดูให้ทันตรีโกณก็ต้องเร็วนะครับกลายเป็น ลบ3บวก ลบ3ก็ลบดินะ ลบ3จับบวกกันเป็นเท่าไหร่ครับตัวนี้บวกกันเป็นตัวนี้นี่ใส่ตรงกลางนี่เลยนะ บวกกันก็เป็น ลบ6บวกกันเท่ากับลบ6ในลบ6นะเนี่ยบวกกันเป็นลบ6นะครับ เขียนให้ดูนี่บวกกันเป็นลบ6ลบ6นี่ใส่ลบ6ไปเลยตรงกลางเห็นไหมกลายเป็นรูทเท่าไหร่ครับ13ลบ6เป็นรูท7โอเคมันตอบรูท7นะทีนี้อีกวิธีหนึ่ง คือไหนๆได้ทำอีกวิธีแต่วิธีนี้จะอันนี้จำเป็นครูเลยต้องสอนเพราะว่าการเปลี่ยนซิสเนี่ยจะได้ไม่งงเวลาโจทย์มันอีกสไตล์หนึ่งเนี่ยมันจะได้ไม่จะได้ทำเป็นไม่จับคูณกันและเอาเลขที่ค่อยมาคูณกันเลยไม่ใช่นะต้องปรับอย่างเช่นเนี่ยนี่ถ้าเอาเลข170ไปบวกกับนี่ตรงนี้นะคู่นี้นะกับคู่นี้ บวกเลยคู่นี้เนี่ยเอา70กับ170บวกกันผิดเลยนะ เพราะมันยังไม่ปรับมันยังไม่ปรับเป็นบวกนี่ตรงนี้มันยังไม่ปรับเป็นบวกต้องปรับมาจนถึงตัวนี้ก่อนนี่ปรับมาเป็นบวกไปนี้ก่อนเนี่ยตรงนี้คู่นี้ถึงทำได้นี่ เห็นไหม Z1 bar กับ Z2 อย่าลืมตัวนี้นะนี่ ต้องเอาให้ถูกปรับเป็นบวกก่อนไม่งั้นสูตรจะใช้ไม่ได้สูตรคูณกันจะใช้ไม่ได้ เอามุมมาบวกกันจะเพี้ยนโอเค อันนี้ทำอีกแบบหนึ่ง Z1 นะ ครูวาดรูปให้ดู Z1 เป็นอย่างนี้ แบบวิธีลัด ครูใช้วิธีของเวกเตอร์ ใช้วิธีของเวกเตอร์นะครับ ดูดีนะจะเร็วกว่าไหม ลัดนะครับ Z1 170 ใช่ไหมอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้อะ วงกลม1หน่วยไม่ใช่1หน่วยดิวงกลม3หน่วยนี่3หน่วยนะเนี่ย170อยู่ประมาณนี้อ่ะ170นี่ Z1 Z1 นะครับนี่ Z1 นี่170นี่170 Z2 ลบ Z2 เขียนวงกลมใหม่ Z2 นี่ Z2 เดี๋ยวนะ Z2 นะ Z2 วาดตรงๆเลย Z2 นี่เป็นลบ ต้องวาดเป็นซิสก่อน Z2 คือตัวนี้ลบ70นี่เห็นไหม Z2 ตัวนี้นะทำเป็นลบ70ก่อนนะ ทำเป็นลบ70ก่อนนะลบ70ก็นี่ลบ70ใช่ไหม มันอยู่ตรงนี้มันลบ70อ่ะอยู่ประมาณลบ70ประมาณนี้ นี่ลบ70 มันเหมือนเวกเตอร์สมมติแค่นี้เป็นเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v อันนี้คือ f u บวก v ใช่ไหมขนาดของ u บวก v ใช่ไหมดูวิธีลัดนะครับนี่ขนาดของ u บวก v ขนาดของ z1 บวก z2 คูบวกมันเหมือนขนาดของ u บวก v ทีนี้อันนี้มันก็คือ root อันนี้ จำได้ไหมนี่ถอด root โอเคมันเป็นขนาดของมัน แล้วครูใส่ตัวนี้เข้ามาจำสูตรได้ไหมเนี่ย ยกกำลังสองก็คือขนาดเวกเตอร์ u บวก 2u dot v บวก v ขนาด v กำลังสองทำทันไหม นี่จำเขียนสูตรให้ดูเลยนะทีนี้ u dot v จะหา u dot v ให้ดู u dot v ใครจำสูตรไม่ได้จะกลายเป็น f u f v cos theta theta ในที่นี้เป็นเท่าไหร่ครับนี่ไง มุมระหว่างมันเนี่ย มุมระหว่างมันเนี่ยอันนี้เป็นเท่าไหร่240แต่เวกเตอร์มุมมันเนี่ยนะครับมุมมันไม่ใช่มุมป้านนะครับมุมมันต้องใน240นะ มุมของเวกเตอร์2เวกเตอร์ต้องเป็นเท่าไหร่120ต้องเป็น120นะครับต้องใช้120เพราะมุมเวกเตอร์จะไม่เกิน180ต้องใช้120เป็น cos 120เห็นไหม นี่ cos 120นะ cos 120ก็เป็นลบอันนี้ u เป็น3ขนาดมันเห็นไหมขนาดของ v เนี่ยขนาดของ v v คือ z2 ขนาดมันเป็น2ไม่งงเนาะ cos 120เป็นลบอะไรลบ1ส่วน2ตัดกันเป็นลบ3ลบ3 uv นี่เป็นลบ3แล้วนะทีนี้ใส่เลขมาเลย ขนาดของ u นี่ขนาดของ u ขนาดมันเป็น3อยู่แล้วเนี่ย z1 ขนาดมันเป็น3ใช่ไหม มันเขียนเวกเตอร์แต่3กำลัง2เป็น9อันนี้เป็นลบ3ลบ3เนี่ยลบ3คูณ2เป็นลบ6ดีกว่าลบ6 v ขนาดของ v v ก็คือขนาดของ z2 นั่นเองนะครับ z2 เป็น2 2กำลัง2เป็น4ก็เป็นเท่าไหร่ครับ นี่ไง รูท7โอ้ แบบไหนชอบแบบไหนแบบนี้ง่ายกว่านะครับนี่แบบเวกเตอร์ง่ายกว่า บวกได้ไหมได้ลบได้ไหมได้ ลบก็มีสูตรแบบนี้เหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นลบทันไหม เดี๋ยวข้อคราวหน้าจะมีนะอาจจะมีเอาไว้ใช้ได้นะครับโอเคนะครับข้อที่8นี่เป็นข้อที่ดีมีความเร็วเราจะได้จากตรงนี้ สูตรลัดตรงนี้นะครับใช้เวกเตอร์ช่วย โอ้3ดาวคุย3ดาวเลย ดีทั้งสองแบบแบบนี้จะสอน R สอนอะไรนะสอน cis ที่มันต้องปรับตัวนี้เป็นบวกตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ต้องปรับเป็นบวกอย่างเงี้ย นี่ตัวนี้สำคัญ มันถึงจะทำไมต้องปรับมันจะได้เข้าสูตรผลคูณกับผลหาร z1 z2 ได้ตามสูตรคุณสมบัติ z1 z2 นะครับเรื่องเชิงขั้วโอเคนะครับ พูดยาวนะครับข้อที่8เนี่ยมันน่าสนใจโอเคนะครับข้อที่8นะ เคลียร์